ไอ้อันนี้ อุ้ยแม่ผักพอดีเลย
ผักพอดีเลยเหรอ
เออมันร่วง
ชมพู่สวยสวย ชมพู่สวยสวย ชมพู่กินได้ไหม
ไม่รู้ว่ากินได้ไหมก็เลยลอง
งั้นลองชิมดูซิว่าชมพู่จะอร่อยไหม หืม แทะชมพู่ไม่ได้
แทะเลย
แทะได้อยู่ ชมพู่อร่อยไหมลูก อือฮึ ชมพู่อร่อยค่ะ ชมพู่ปลอดสารพิษนะคะ อันนี้ดอกกล้วยไม้สวยไหม ชมพู่ข้างบ้านนะคะ อ๋อ น้องอิดบอกมารักชมพู่ข้างบ้าน ชมพู่สวยๆจ้า ดกมากเลย ชมพู่ข้างบ้าน ดูมุมไหนดีเอ่ย สวยไหม สวยไหม คนนี้ก็มัวแต่นั่งกินชมพู่นะจ๊ะ ชมพู่สดสดปลอดสารพิษเก็บจากต้นได้เลย นี่นะจ๊ะ ชมพู่ ชมพู่ปลอดสารพิษ ปลูกไว้ข้างบ้าน ข้างบ้านใครเอ่ย ข้างบ้านปู่ในนะจ๊ะ ไม่ใช่ข้างบ้านเรา มีกล้วยไม้สวยๆให้ดูด้วย นี่นะคะ ชมพู่น่าทาน นี่ ชมพู่ชมพู่ วันนี้เราไม่ได้พามาเก็บชมพู่นะจ๊ะ แต่เราจะพามา เก็บแหนแดงจ้า บ่อแหนแดงก็อยู่ใกล้ๆนะคะ เดี๋ยว เดินไปดูแหนแดงกัน
แม่ดู แอปเปิ้ลที่หนูกินไปแล้ว
ไหนคะ กินหมดแล้ว นี่นะจ๊ะ วันนี้เราจะมาเอาแหนแดงไปเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์นะคะ ไว้ใช้ตอนช่วงฤดูทำนา เอาไว้ใช้
แม่ดูสิ
จ๋าลูก
มันมีมีดอกบัวอยู่กับต้นชมพู่ด้วยดู
ดอกกล้วยไม้จ้าลูก ไม่ใช่ดอกบัว นี่ อันนี้คือดอกบัว อันนี้นะคะ ดอกบัวแหนแดงของเราก็จะอยู่ ในนี้จ้า เห็นแหนแดงไหมคะ
มีบัวน้อยให้กินด้วยดูสิแม่
มีบัวน้อยให้กินด้วย อันนี้คือแหนแดงนะคะ ไมโครฟิลล่า เป็นแหนเกษตรนะคะ ตัวนี้จะช่วยตรึงไนโตรเจนในดิน เป็นอาหารสัตว์ เช่น หมู เป็ด ไก่ หอย ปลา พวกนี้นะคะ
ปลาปู
ปลาปู ใช
ปูกินไห่มอ่ะ
ปูก็กินได้ อันนี้เป็นแหนแดง สวยไหมคะ
ปู มันจะกินยังไงอ่ะ
ปูมันก็กินได้ มันมีปาก แล้วก็ไปโรยไว้ เดี๋ยวมันก็กินของมันเอง
อ๋อมันใช้ใช้มือหนีบหนีบแน่เหรอ
นี่จ้าแหน ใช่ แหนแดงของเราสวยๆทั้งนั้นเลย เป็นช่อฟูฟ่องเลยนะคะ เห็นไหม นี่ สวยสดงดงาม กำลังฟูเต็มที่พอที่จะไปขยายนะคะ แบบนี้ ทำปุ๋ยพืชสดก็ได้นะคะ ช่วยตรึงไนโตรเจนในดิน หว่านในนาข้าวเพื่อคุมวัชพืช ประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ สวยไหม นี่เลยนะจ๊ะ สวยๆทั้งนั้นเลย แหนแดงฟูฟูจ้า ดูฝั่งทางนี้นะคะ แอบอยู่ทุกที่ในอ่างบัวเลยหืมน้องอินมาทำอะไรครับ
มาตักแหน
จ้ะ งั้นตักแหนใส่กะละมังเลยครับ ไหน ขอดูแหนหน่อย
เดี๋ยวเราไปใส่น้ำนิดนึงก่อน
ไม่ ไม่ต้องจะได้ไม่หนักลูก
อ๋อ แหนมันไม่ตาย
ไม่ตายเราเดี๋ยวเราก็เอาไปปล่อยแล้ว มีใบบัวเราก็เอาออกนะจ๊ะ อู้แหนสวยมากเลย
พี่เอาดู ได้ลูกเดียวเอง
ตรงนี้ไม่สวย แค่ปล่อยน้ำลงดีกว่า เดี๋ยวแหนมันตายแหนจะแห้งหมดแล้วนี่ อ่ะจับจับแล้วก็โปรยลงดีๆสิลูกให้แหนมันกระจายกระจาย อย่าโยน เอามือ ทำเงี้ยทำเงี้ยลูก ทำเงี้ยแล้วก็หว่านลงไปให้แหนมันกระจายกระจาย โน่นเอาหว่านโปรยลงไป โปรยลงไปครับ ครับโปรยลงไปเลยลุงให้เต็มกระชังเลย หืม โยนติดบ่อหมดแล้วนั่น
อ้อทัน
อันนี้ก็ ชัว
ให้หอยมันกิน
ให้หอยมันกิน
บ๊ายบาย